ตื่นมาประมาณ6โมงเช้าได้ค่ะ มาทำต้มซุปให้ลูซี่นะ จะได้กินร้อนๆค่ะ เนื่องจากทุกวันนี้นะ ฝนตกตลอดเลยค่ะ เราก็จะใส่สีเข้าไปแล้วก็เส้นสปาเกตตี้เส้นเล็กนะคะ ใส่ไข่ลงไปด้วย แล้วก็มาห่ออาหารว่างให้ลูซี่ไปกินที่โรงเรียนนะคะ จัดใส่กล่องเรียบร้อย แล้วก็มีใบเอกสารที่พ่อแม่เนี่ยจะต้องเซ็นให้ด้วยนะคะ ก็จัดเตรียมเรียบร้อย สวัสดีค่ะ หนูจะไปไหนคะ
จะไปโรงเรียน
กินข้าวยังคะ
ยังไม่กินกินแล้ว
เดี๋ยวจะโดน รอรถอยู่นะคะ เดี๋ยวรถก็มาแล้ว ทำอะไร ทำอะไร ปล่อย มือก็เย็นหนาว ไปส่งลูซี่เสร็จนะคะ ฝนก็ตกเลยค่ะทุกคนค่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะตอนนี้ เอาพริกทอดสเปนค่ะ เราจะเอาไปทอดกัน แล้วก็รถก็จะได้ตำถั่วแซลมอนนะ แล้วของคุณสามีก็จะเป็นผัดผักด้วยนะคะ อาหารของคุณสามีเนี่ยก็เสร็จแล้วนะ ผัดพริกแกงกุ้งค่ะ ผัดผักรวมนะ พริกทอด จริงๆเนี่ยมีสเต็กด้วยนะคะ แต่ไม่รู้คุณสามีจะกินไหมต้องถามเขาก่อนค่ะ อะไรเนี่ย ยุ่งอะไรฮะ ยุ่งอะไรกับกับข้าวของป๊าป๊า
No para, no me deja tranquilo. Ah, ทุกคน Como dice Lucía, <laughs> que dice papá, no es tu come, tu
สวัสดี
Sorpresa, así que vamos a ver. Aquí. Aquí. Oh, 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 oh.
¿Quieres? Oh, no, judías.
No, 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 no.
No necesitas más.
No. Muy bien.
Claro, ya sé que tú te gusta así un montón de comida. Like a king.
Mi mujer. เบียร์มีไหม
เบียร์อ๋อ sí.
เบียร์มีไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Así tienes.
Muy contento, ¿eh?
Hola, oh sí, muy contento. Y mañana masaje, masaje. Besitos.
Yo también, yo tengo una.
¿Y tú no comes conmigo?
Pensé que
Oh, muy malo, me duele el corazón.
sí. Thank you.
Mañana, para la otra.
Este. Y yo tengo por tarde ส้มตำ con salmón y un trozo para Lucía también por tarde.
Próximo año hay que plantar aquí los pimientos, ¿eh?
รสชาติดีมากเลยอ่ะ
Guay.
ใช่นะ
Claro, por la noche. Por la noche no desayuno.
ฝนตกชุ่มฉ่ำไปทุกพื้นที่เลยนะทุกคน ตอนนี้ก็หยุดมานิดนึงแล้วนะ เดี๋ยวรถพามาดูผักที่เป็นยังไงบ้าง แมงลักค่ะ รถน่าจะได้ตัดอีกแล้วนะเนี่ย ดูที่สวยมากเลยอ่ะ ปีนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะ มะระขี้นกค่ะ ไม่ยอมออกลูกเลยอ่ะ ออกมานิดเดียวรถเพิ่งได้กินไปแค่2รอบเองนะเนี่ย ปีนี้แบบว่ามองหาลูกมันไม่เจอเลยอ่ะ มีแต่ยอดแล้วก็มีใบเยอะมากเลย เห็นอยู่ตอนเนี้ย <laughs> มีอยู่ลูกเดียวเนี่ย มองทั่วๆไปตรงนี้ก็ยังไม่มีนะคะ แต่ยอดดีมากเลย สวยทั้งนั้นเลยค่ะ ต้นย่านางรถนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะเนี่ย เพราะว่ามีอยู่ต้นนึงเหี่ยวไปแล้วนะคะ เนี่ย น้ำมันก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่นะ แต่ว่าดินมันยังโอเคอยู่ค่ะ แต่ว่าเหี่ยวเฉยเลยอะ ยังไม่ทันจะแก่เลยนะ ลูกฝรั่งขี้นกค่ะ ร่วงเต็มเลยอะ ดูปีนี้มันเยอะจริงๆนะคะ ดกมากเลยอะ โอ้ ต้นตะไคร้ค่ะที่ถอนออกมานะ เพราะว่ารถทำความสะอาดนะคะ แต่ว่ายังทำความสะอาดไม่เสร็จนะเหลืออีก3กอนู่นน่ะด้านหลังนู่นนะคะ ส่วนตรงนี้นะ ฝนตกใส่กันหน่ำเลย โอ้โห ตอนนี้ก็น่าจะ โอเคแล้วค่ะ ต้นน่าจะอวบอ้วนขึ้นมาบ้างแล้วนะ ได้น้ำได้ฝนค่ะ โอ้โห สวย ดูต้นมันสีชมพูสวยมากเลยอ่ะ อันเนี้ยเพิ่งทำความสะอาดเมื่อวานนะคะ ยังสีขาวอยู่เลยเห็นไหม โอ้ย นี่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  สวยมากเลยอะทุกคนค่ะ ตะไคร้ของรถนะ เดี๋ยว ถ้าฝนไม่ตกเย็นนี้ก็จะมาทำความสะอาดนะ 3ต้นนี้ค่ะ ดูใบบัวบกสิคะ แตกยอดมาดี ใบเขียวขจีสวยมากเลยอ่ะ ได้สตรอเบอรี่มานะคะ ต้องเด็ดประมาณนี้นะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนเราก็จะเอาไว้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะเน่าคาต้น ต้องเด็ดประมาณนี้แหละ เหงาใช่ไหมล่ะ ลูซี่ไปโรงเรียนเนี่ย เดี๋ยวก็เลิกเรียนมาแล้วนะ ฝนตกอยู่ค่ะ รถก็มานั่งเฝ้าลูซี่นะ วันนี้เขามีเรียนว่ายน้ำนะคะ ตกแบบเนี้ยมาตั้งแต่ประมาณ4 โมงเย็นแล้วนะ ตอนนี้จะ6 โมงครึ่งแล้วค่ะ
Ahora, como se chamaba a monitora? Como se chamaba, Carmen? ¿Sí? Como era? Inés, no, como era? Como se chamaba a monitora? Eu preguntei a ela como era a que lles toca ahora. Dixo, Carmen dixo antes, pero xa me olvidei. Como se chamaba, Carmen? Lembras-te? No, Inés non era. No. Irene. Irene, no. No. Inés.
พอเรียนว่ายน้ำเสร็จแล้วเนี่ย ลูซี่เขาก็จะหิวมากเลยนะ แล้วเขาก็อยากจะมากินช็อกโกแลตที่ร้านนี้ค่ะ เพราะว่ามีชูรสให้ด้วยนะ ก็พาเธอมากินค่ะจนอิ่มหนำสำราญแล้วก็ไปหาซื้อของค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับซูเปอร์มาร์เก็ตนะ เดี๋ยวคลิปนี้รถพากันไปก่อนละกันนะทุกคน ลูซี่เขาเหน็ดเหนื่อยมาก แล้วก็ฝนตกไม่หยุดเลย อากาศก็หนาวด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมาก สวัสดี